วันเสาร์ที่ 8 และวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพ.ศ. 2567 ภาคกและภาคขจำนวน 9 กลุ่มวิชาเอกจำนวน 2 สนามสอบคือ สนามสอบโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล เปิดสอบจำนวน 8 กลุ่มวิชาได้แก่ กลุ่มวิชาเอกคณิตศาสตร์ กลุ่มวิชาเอกภาษาไทย กลุ่มวิชาเอกภาษาอังกฤษ กลุ่มวิชาเอกสังคมศึกษา กลุ่มวิชาเอกพละศึกษา กลุ่มวิชาเอกดนตรี กลุ่มวิชาเอกดนตรีศึกษา กลุ่มวิชาเอกประถมศึกษา และกลุ่มวิชาเอกปฐมวัย สนามสอบโรงเรียนขุขันธ์วิทยาจำนวน 1 กลุ่มวิชาเอกคือ กลุ่มวิชาเอกวิทยาศาสตร์ ซึ่งศูนย์สอบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 มีผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้นจำนวน 925 ราย การนี้ว่าที่ร้อยตรีสำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.อุดมพันธ์พิประเสริฐ ประธานอนุกรรมการและอนุกรรมการในอกคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้เข้าสอบ และคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขันดังกล่าว โดยมีนายทวีสอนคำเสน ว่าที่ร้อยตรีหญิงชนาทิพย์ผลวาวแวว และนายมานะชัยโชติรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 พร้อมด้วยนางสาวมณีรัตน์โสพิน ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และคณะกรรมการประจำสนามสอบให้การต้อนรับ พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงาน จากการลงพื้นที่การจัดสอบแข่งขันครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย การดำเนินการจัดการสอบแข่งขันเป็นไปด้วยความโปร่งใส ถูกต้อง เป็นธรรม และตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคส.และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครอง